วันนี้ยังมีมติสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการยกเลิกการชดเชย ค่าขนส่งไปยังคลังภูมิภาค นะครับกลไกนี้จะนำไปสู่กลไกนี้เป็นส่วนหนึ่งของ roadmap ในการที่จะทำให้กิจการเรื่อง LPG นั้นมีการค้าขายเสรีแล้วก็มี การแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ roadmap ที่ว่าคือ roadmap ขั้นที่1นะครับ roadmap ขั้นที่1ประกอบด้วยการ ลด กฎระเบียบนะครับปรับปรุงกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องที่ยังคาดว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการแข่งขันด้าน การค้า LPG นะครับซึ่ง หนึ่งในประเด็นนั้นก็คือการยกเลิกการชดเชยค่าขนส่งไปยังคลังภูมิภาคนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางกบง.ก็ยัง ห่วงใยนะครับว่าถ้าหาก ยกเลิกทันทีนะครับอาจจะทำให้มี ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า price shock นะครับหรือว่าผู้ค้าฉวยโอกาสนะครับในการที่จะ ขึ้นราคานะครับก็กำหนดให้ว่าการควบคุมราคาหน้าคลัง ก๊าซนะครับตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยยังมีการควบคุมราคาอยู่นะครับอย่างน้อยต่อเนื่องไปอีก3เดือน นะครับส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะให้ผู้ค้าก๊าซเนี่ย พร้อมปรับตัวนะครับในการที่จะทำให้ กระบวนการต่างๆในการค้าก๊าซ LPG นะครับเนี่ยแข่งขันกันมากยิ่งขึ้น นะครับทั้งนี้โดยรวมแล้วจะทำให้ราคาก๊าซ LPG ในประเทศไทยเนี่ยมีราคาที่ต่างกัน นะครับแปลว่าราคาในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ Eastern Seaboard ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของ การใช้ของ LPG ในประเทศไทยเนี่ยนะครับอาจจะราคาไม่เท่ากับราคาที่ ขายไปยังภูมิภาคต่างๆนะครับเช่นภาคเหนือก็มีคลังหลักอยู่2คลังที่นครสวรรค์กับลำปางภาคอีสานก็คลังกระจายอยู่ที่ขอนแก่นส่วนภาคใต้ก็จะมีคลังที่สุราษฎร์กับ สงขลานะครับราคาก็จะต่างกันนะครับทั้งนี้ก็จะมีมอบหมายให้ทางสนพ.เองและกรมธุรกิจพลังงานประสานงานกับร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับในการที่จะ นำบัญชีค่าขนส่งต่างๆเนี่ยให้กระทรวงพาณิชย์ประกอบการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง